เฮากะมาฮอดคันที่สามนะครับบ้านพ่อธรรมนะครับบ้านโคกสว่างมันบ่คือพ่อเออบ้านโคกกองนะครับคันที่สามนะครับนี่ ตัวนี้ก็เป็นคันแรกของหมู่บ้านนะครับของอูเฮา บัดนี้ก็เป็นคันที่สามนะครับแต่ว่าอันนี้บ่เป็นของอูเฮานะครับของอูอื่นนะครับผมตัวนี้อันนี้เพิ่นเอามาเฮ็ดนะครับพอทำแล้วก็เป็นสร้างคือกันนะครับ พูนนะครับคันนั้นกำลังมาอีกนะครับสีน้ำเงินพุ่น คันนั้นนะครับห้าสิบแรงนะครับ แล้วก็สิเป็น ติดติดสี่สิบเจ็ดแรงนะครับมื้อนี้ไอ้ สีน้ำเงินนะครับผม นี่ครับพอทำแล้วก็เฮ็ดนี่แหละครับเป็นเป็นหม่องซ่อมรถซ่อมลากันนะครับ อันนี้เป็น เอ็ม ยู เอ็ม ยู สี่สิบเก้าแรงนะครับ เอ็ม ยู อูไพฑูรย์ก็ติดให้ได้สบายนะครับไม่ต้องห่วง อันนี้ก็จะเป็นรถที่เรามาติดไว้นะครับรอบก่อนนะครับเด้อ นี่ครับผมจะเอามาติดไว้รอบก่อนนะครับ เออนะครับสวยๆเลยนะครับ เอาไปยกมันไปพุ่นนี่ เอาไปยกมันจากเทียไปนี่ เอาไปยกมันไป
ไปยกแล้วมันวันนี้ไปซองหลอดพื้นซอง
เออมันยากมันยากเดี๋ยวสร้างเขาจัดการเปิดบ่อเลยนะครับ แล้วเขาแก้ไขให้บ่โดนดอก ว่าหันก็แก้แก้คันนั้นให้เพิ่นคราวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเพราะว่าเพิ่นว่าใบดันมันบ่ดีดนะครับ ของ เอ็ม ยู นะครับผมก็แก้ให้ คราวเดียวนะครับก็เรียบร้อยครับเพิ่นว่าเอาไปดันดินมันเป็นหยังบุมันบ่ดีดว่าซั่น ผมก็เลยให้ลูกน้องแก้ให้คราวหนึ่งครับจบเลยนะครับผม อืมอืมบ่เป็นหยังครับผม <laughs> แล้วก็อิหยังอีกอะ มันบ่ดีดอ่ะ พ่อ
ไปเฮ็ดทางสองมือเฮ็ดบ่ได้ไหม
เออ บัดที่นี่พ่อหมอใหญ่บัดที่นี่จบเลยหมอใหญ่เขาเบิ่งให้บ่พอนาทีเนาะเป็นไดบัดที่นี่ อ๋อนี่ล่ะเขารักษามันถึกโรค เนี่ยบ่ถึงนาทีครับแก้ให้เพิ่นว่าหั่นนี่ เอ็ม ยู นะครับ
เจ็ดขั้นห่างๆ
บัดสิเอารถไปคืนบัดนี้ <laughs> นี่ครับหลายเลยครับมีแต่เครื่องยกมันนะครับนี่แล้วก็ อีกคันหนึ่งนะครับอีกคันหนึ่ง ครับ สีน้ำเงินนี่มาตรฐานดีนะครับเดี๋ยวรอระวังรอเอาลูกชิ้น ไม่เอารถตู้รถเราอยู่ที่ไหนอ่ะ เขาก็บอกของมาลง เขามันรออย่างว่าพอเพิ่นมาเขาก็นำเล่นตัวเนาะเพราะว่าเขาต้องไปติดอีกคันหนึ่งได้มั้ยนี่อยู่อำเภอเมืองอุดรจอห์นเดียพร้อมเออ จอห์นเดียมันยังผิดโดนอยู่ มาตรฐานอยู่มันก็โดนเนี่ยจักหน้อยล่ะอืมโอเค นะครับ ฮอดแล้วพี่น้องแล้วสี่สิบเจ็ดคันที่เสียวเห็นนะครับ รถหลายเลยนะครับผมคันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับสี่สิบเจ็ดแรงนะครับผม วันคุกกล้องนะครับผมตัวนี้ อูไพฑูรย์สามแล้วครับหนึ่ง คันอยู่พุ่นสองแล้วก็สามอยู่พุ่นนะครับผม แล้วก็ที่มีคันต่อๆไปนะครับเด้อ อันนี้เป็นสีน้ำเงินห้าสิบแรงนะครับอันนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินสี่สิบเจ็ดแรงนะครับผม ข้างหลังผมก็จะเป็นสี่สิบเจ็ดแรงนะครับสีส้มนะครับเด้อ นี่ คอยจะเบิ่งนะครับเด้อคอยติดตามชมนะครับ
มันเขาเฮ็ดมาไม่ได้มาตรฐาน
สวยๆเลยนะครับเรียบร้อยนะครับผม แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับอยู่บ้านพ่อธรรมนะครับผมนี่นะครับบ้านหลังนี้นะครับผม มาติดแล้วสามเครื่องนะครับนี่ครับบ้านโคกกองนะครับผม ตัวนี้ บ้านโคกกองอำเภอศรีธาตุนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับ เอฟ ซี นะครับใกล้ๆนะครับบ้านใกล้เรือนเคียงมาเบิ้งได้นะครับผลงานผมมีให้เบิ้งนะครับผมเป็นประจักษ์สายตาอยู่แล้วนะครับผม ตัวนี้เป็น แอล สี่สิบเจ็ด สีน้ำเงินนะครับผู้ใดอยากได้สีไหนเรียกเอาได้นะครับผม นะครับยกสูงนะครับผมเพียงหลังคาเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็จังหวะวางขี้ดินกับพอดีขี้ดินนะครับตัวนี้ เป็นแยกระบบเบิดนะครับตัวนี้ ติดตั้งฮอดหน้าบ้านคือเก่านะครับ อืม นะครับผู้ใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ห้า สอง สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับศูนย์ หก หนึ่ง สาม เจ็ด แปด สาม สอง หก แปดนะครับ นะครับเอาเจ้าของบ่ยกเบิ้งบ่เจ้าของอ่ะ <laughs> ลองเบิ้งดู ผู้สิครับอ่ะ นะครับ สวยๆเลยนะครับตัวนี้ครับเบิ้งเมีย <laughs> ลองเบิ้ง นะครับที่เจ็ดกระบอกเหลืองนะครับผม สูงๆเลยนะครับ นะครับช่องทางการรับชมกับมีให้เบิ้งนะครับผม เสร็จจากนี้คันที่สามแล้วก็ที่ขึ้นไปอำเภอเมืองอุดรต่อเลยนะครับ เป็นจอห์นเดียนะครับจอห์นเดียหาสิบแรงนะครับผม ก็สิได้ไต่ไฟนะครับมื้อนี้ว่าที่ลงไปฮอดอำเภอเมือง คาดว่าได้ไต่ไฟแท้นะครับคันที่สี่ของรอบนี้นะครับ รอบขึ้นมาอุดรนะครับ อุดรรอบต่อไปก็ยังยังอยู่นะครับเด้อมันมันมีแล้วประมาณสามเครื่องหรือสี่เครื่องนี่แหละแต่ว่าเป็นรอบต่อไปอีกโดนอยู่นะครับอุดร เพราะผมต้องวนไปส่งทางอัน ไอ้ กบินบุรีนะครับระยองแล้วก็วนขึ้นไปศรีสะเกษ นะครับแล้วก็ไปกำแพงเพชรแล้วก็จังที่ได้วนมาหาบ้านเฮาอีกนะครับ แต่ว่ามันก็บ่โดนดอกพี่น้อง ก็คือสาม สองมือเครื่องหรือสามมือก็ได้อยู่หกเครื่องนะครับผม นะครับ มันได้อยู่หกเครื่องอยู่สามมือหรือสองมือครึ่งนะครับมันจะได้หกเครื่องนะครับผมพี่น้อง นั่นแหละเขาตีไปโลดเดือนละห้าสิบถึงหกสิบเครื่องนะครับ การผลิตของเขานะครับผมนี่ อันนี้เป็นชุดแยกระบบนะครับ คนขับนะครับ พูดนะครับทีมงานเขาก็นะครับหลายนะครับ มีแต่รถเครื่องยกมันเบิดเลยนะครับแต่ว่านี่ก็เป็นของอีกผู้ของเขาบ้านนี่สามเครื่องแล้วนะครับอูเขาไม่เห็นไว้นะครับ โอเคนะครับไปพอกันคันที่สี่ที่สี่ต่อเลยนะครับ